12 คำสาปเงียบๆที่จะทำให้คุณไม่มีวันรวยถ้าคุณคิดว่าเงินหายาก สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่ 1 คุณไม่ได้จนเพราะไม่มีเงิน แต่เป็นเพราะว่าคุณยังไม่กล้าคิดเหมือนคนที่เขามีเงิน ไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับเงินล้านในบัญชี แต่ทุกคนเลือกได้ว่าจะคิดยังไงกับเงินตั้งแต่วันนี้ หลายคนพยายามทั้งชีวิต แต่ก็ยังไม่ขยับจากจุดเดิมเลยสักนิด ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่ง แต่เป็นเพราะว่าเขาถูกปลูกฝังมาแบบผิดๆ ปลูกฝังว่าจะต้องเหนื่อย ต้องลำบาก จะต้องกัดฟันทำงานหามรุ่งหามค่ำถึงจะได้มาซึ่งก้อนเงินเล็กๆ แต่ในขณะที่คุณใช้ทั้งชีวิตเพื่อแลกกับเศษเงิน มีคนอีกกลุ่ม เขาใช้แค่สมองสร้างเงินได้อย่างมหาศาลโดยที่แทบจะไม่ต้องออกแรง เพราะความจริงก็คือว่า เงินไม่เคยชอบคนที่ตามมันแบบเหน็ดเหนื่อย แต่มันจะไหลไปหาคนที่กล้าเชื่อว่า มันจะมาได้แบบง่ายๆ และคนที่กล้าออกจากกรอบความคิดแบบเดิมๆเท่านั้นค่ะ ที่จะกลายเป็นคนรวยในรุ่นของตัวเอง และในโลกนี้มีคนมากมายเลยนะคะ ที่เริ่มจากไม่มีอะไร ไม่มีเส้นสาย ไม่มีเงินทุน แต่พวกเขาเปลี่ยนจุดความคิดใหม่ทั้งหมด เลิกคิดว่าจะต้องลำบากก่อนถึงจะสบาย แล้วก็เริ่มมองหาทางลัดที่ฉลาด เริ่มสร้างระบบแทนการลงแรง เริ่มสร้างโปรไฟล์แทนการสร้างความเหนื่อย คุณรู้ไหมคะว่าความคิดที่บอกว่าจะต้องเหนื่อยถึงจะมีเงิน คือคำสาปแบบเงียบๆที่คอยดูดพลังชีวิตของคุณทุกวัน และยิ่งคุณเชื่อมันนานเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งทำงานหนักขึ้น แต่มีเงินเหลือน้อยลง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณยังไม่อยากจนไปตลอดทั้งชีวิต อย่ารอให้เงินมาก่อนถึงจะเปลี่ยนวิธีคิด แต่จงเปลี่ยนความคิดก่อน แล้วเงินจะมาเอง เพราะสุดท้ายนะคะ ความมั่งคั่งทุกอย่างจะเริ่มจากการกล้าคิดเหมือนคนที่มีมันแล้ว ข้อ 2 คุณไม่ได้ขาดเงิน แต่คุณขาดระบบผลิตเงิน ในโลกนี้นะคะ เงินไม่เคยหายไปไหนเลยค่ะ แต่มันมีกฎอยู่อย่างหนึ่งที่โหดร้ายมากก็คือ เงินจะไม่อยู่กับคนที่ทำได้แค่หา แต่มันจะอยู่กับคนที่สร้างให้มันไหลมาเอง คนที่ยังต้องตื่นมาทำงานทุกวัน เพื่อที่จะให้ได้เงินใช้ในแต่ละเดือน เขาไม่ใช่คนขี้เกียจนะคะ แต่เป็นคนที่ยังใช้แรงแทนที่จะใช้ระบบ และโลกใบนี้ก็ไม่เคยให้รางวัลใหญ่กับคนที่เหนื่อยที่สุด แต่มันจะให้รางวัลกับคนที่คิดเป็น และก็สร้างระบบแทนตัวเอง คุณเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมบางคนแทบจะไม่ต้องโพสต์ขายของ แต่เงินไหลเข้าทุกวัน บางคนแทบจะไม่ต้องออกหน้าจอ ไม่ต้องตะโกนโปรโมท แต่เขามีรายได้เข้าทุกเดือน นั่นแหละค่ะ เพราะเขาไม่ได้ขายแค่สินค้า แต่เขาสร้างระบบให้เงินวิ่งเข้าหาเขาทุกวัน และความลับของคนรวยจริงไม่ใช่การทำงานหนัก แต่มันคือการใช้หัวแทนการวางหมาก แล้วก็ใช้ระบบในการให้ทำงานแทน เขาสร้างสินค้าหนึ่งชิ้น แล้วก็ขายซ้ำได้เป็นหมื่นครั้ง เขาลงแรงหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้ระบบทำเงินได้ตลอดทั้งปี นั่นแหละค่ะ คือเครื่องผลิตเงินที่แท้จริง ในขณะที่คนส่วนใหญ่ใช้เวลาแลกเงิน แต่คนที่เข้าใจเกม เขาจะใช้เวลาเพื่อสร้างระบบ แล้วก็ให้เงินแลกเวลากลับคืนมา เพราะเขารู้นะคะว่าชีวิตคนเราไม่มีทางเหนื่อยทั้งชีวิตได้ แต่ระบบมันทำงานได้แม้ในวันที่คุณหลับ และความจริงก็คือ ถ้าคุณยังหาเงินด้วยมือเปล่า ไม่ได้มีแผน ไม่ได้มีระบบ คุณก็จะอยู่ในวงจรเดิมไปอีกหลายปีเลยค่ะ เหนื่อยมากยิ่งขึ้น แต่เงินไม่เพิ่มขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่ได้มีอิสรภาพ และสุดท้ายคุณก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยมาตลอดทั้งชีวิต แต่ก็ยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าตอนนี้คุณยังหาเงินแบบวันต่อวัน ยังไม่ได้มีระบบ ยังไม่มีโฟลว์ก็จงหยุดแล้วเริ่มใหม่ ไม่ใช่เริ่มจากเงิน แต่เริ่มจากการตั้งระบบผลิตเงินในหัวให้ได้ก่อน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเงินจะไม่เข้าหาคนที่เหนื่อยที่สุด แต่มันจะเข้าหาคนที่ฉลาดพอที่จะวางระบบให้น้อยลง และก็รวยให้มากขึ้น ข้อ 3 ถ้าคุณยังมองว่าเงินหายาก มันก็จะยิ่งหนีคุณไปตลอดทั้งชีวิต เพราะในโลกนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่หนีคนที่กลัวมันได้เท่ากับเงิน คนที่กลัวหาเงินไม่ได้ก็จะไม่มีวันหาได้ คนที่กลัวว่าจะมีไม่พอ ก็จะไม่มีวันเหลือ และคนที่เชื่อว่าเงินหายาก ก็จะไม่มีวันได้มันมาแบบง่ายๆเลยค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าความเชื่อไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่มันคือคำสั่งที่ลึกที่สุดของสมอง ที่จะพาคุณมองหาสิ่งที่ตรงกับภาพในหัว ถ้าในหัวของคุณมีแต่คำว่ายาก ต่อให้โอกาสมายืนอยู่ตรงหน้า คุณก็จะมองไม่เห็นเช่นกันค่ะ แต่ถ้าในหัวของคุณมีแต่คำว่าง่ายกว่าที่คิด สมองของคุณก็จะเริ่มทำงานแบบใหม่ มองเห็นช่องทางที่คนอื่นมองข้าม กล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า และก็เดินเข้าไปในพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่ ไม่รู้ว่ามันหาเงินได้จริง เพราะว่าเงินไม่ใช่ของแข็ง แต่มันคือของเหลวที่ไหลไปตามความเชื่อ คุณเชื่อแบบไหน มันก็จะไหลไปในทิศทางนั้น และคนที่กล้าสั่งสมองตัวเองว่าหาเงินได้ง่ายๆ ก็จะเริ่มมีชีวิตที่เงินไหลมาเทมาโดยที่ไม่ต้องไล่ตามนั่นเอง ในขณะที่คนส่วนใหญ่ หมดแรงไปกับการไล่ล่า คนที่เข้าใจเรื่องนี้ เขาก็แค่นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ให้เงินไหลมาหา ไม่ใช่เพราะว่าเขาโชคดี แต่เพราะว่าเขาสั่งระบบในหัวให้ทำงานแทนการบ่น แทนการกลัว แทนการยอมแพ้นั่นเองค่ะ นี่คือจิตวิทยาขั้นต้นของการเป็นเครื่องผลิตเงิน ไม่ใช่เพราะว่าคุณมีทุน แต่เป็นเพราะว่าคุณกล้าคิดให้ถูกต้องก่อน เพราะถ้าเกิดว่าภาพในหัวคือไม่มีทางเป็นไปได้ โลกก็จะสะท้อนกลับมาด้วยทางตันในทุกครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนแค่ประโยคเดียวในหัวว่า ฉันหาเงินได้ง่ายกว่าที่เคยคิด สมองของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนโลกทั้งใบให้เป็นสนามแห่งโอกาส ขอเตือนไว้เลยนะคะว่าความเชื่อผิดๆแค่เรื่องเดียว ก็สามารถทำลายอนาคตทั้งชีวิตได้ แต่ความเชื่อถูกแค่เพียงแค่หนึ่งประโยค มันก็สามารถพลิกคุณจากติดลบ สู่มหาเศรษฐีได้ในเวลาไม่นานเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ จงตั้งคำถามให้ตัวเองทุกเช้าว่า วันนี้ฉันมองเงินว่ายากหรือว่าง่าย เพราะวิธีที่คุณมองมัน มันก็จะกลายเป็นวิธีที่คุณมีมันไปตลอดทั้งชีวิต ข้อ 4 คุณยังจนเพราะว่ายังคิดเหมือนลูกจ้าง ความจนที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่ความจนในบัญชี แต่มันคือความจนในวิธีคิดที่ฝังลึกอยู่ในหัวค่ะ คุณถูกสอนให้เชื่อว่าเงินจะไหลมาก็ต่อเมื่อคุณทำงานหนัก คุณจะมีค่าก็ต่อเมื่อคุณแลกเวลาทั้งวันให้กับบริษัท และคุณจะก้าวหน้าก็ต่อเมื่อ คุณอดทนมากพอที่จะรอการขึ้นเงินเดือน แต่นี่แหละค่ะ คือล็อกทางความคิดที่ขังคุณไว้ในชีวิตแบบวนลูป คิดว่าจะต้องตื่นเช้ารีบไปทำงาน รอเงินเดือนออกตอนสิ้นเดือน แล้วก็วนกลับมาเหนื่อยเหมือนเดิม คุณรู้ไหมคะว่าโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ทนได้มากที่สุด แต่มันจะให้รางวัลกับคนที่กล้าเปลี่ยนวิธีคิดก่อนใคร เพราะว่าคนที่โตจากศูนย์ได้จริงๆ ไม่ใช่คนที่อดทนทำโอที แต่คือคนที่กล้าหยุดคิดเหมือนลูกจ้าง และก็เริ่มคิดเหมือนเจ้าของตั้งแต่ยังไม่มีอะไร เครื่องผลิตเงินที่แท้จริงไม่ใช่แค่แรงกาย แต่มันคือระบบที่ปลดล็อกตัวเองจากชีวิตแบบเดือนชนเดือน คือแนวคิดที่เชื่อว่า ฉันสามารถสร้างรายได้หลายทางได้ แม้ว่าจะไม่ได้ทำงานทั้งวัน คือการรู้ว่าทุกชั่วโมงของคุณไม่จำเป็นต้องใช้แรง แต่จะต้องใช้หัว ไม่จำเป็นต้องทำงานเพื่อเงิน แต่ต้องทำให้เงินสามารถทำงานแทนคุณได้ คุณอาจจะไม่ต้องลาออกจากงานวันนี้ แต่คุณจะต้องลาออกจากวิธีคิดแบบลูกจ้างตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าคนที่รวยไม่ใช่คนที่มีหลายอาชีพ แต่คือคนที่มีหลายระบบที่หาเงินให้เขาโดยที่ไม่ต้องลงมือเองเสมอไป โลกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณยังใช้วิธีเดิมๆแบบคนรุ่นก่อน คุณก็จะทำงานหนักมากยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลย คุณจะเหนื่อยมากยิ่งขึ้น แต่ยังอยู่ในที่เดิม และสุดท้าย คุณก็จะกลายเป็นคนที่ทำงานมาทั้งชีวิต แต่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนวิธีคิด เพราะนั่นอาจจะเป็นการปลดล็อกประตูแรก ที่จะพาคุณออกจากความจนตลอดไป ข้อ 5 คนที่ไม่เชื่อว่าเงินจะมาง่ายๆ ก็จะไม่มีวันได้จับเงินก้อน เพราะชีวิตนี้นะคะ มันไม่เคยให้ของใหญ่กับคนที่คิดเล็ก คุณอาจจะทำงานหนักแบบสุดใจ อดทนตลอดทั้งชีวิต พยายามไม่ต่างจากใคร แต่ถ้าความคิดของคุณยังวนเวียนอยู่แค่ขอให้มีเงินพอใช้ คุณก็จะไม่มีวันก้าวไปถึงระดับที่เรียกว่าเหลือเฟือได้เลยค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าเงินไม่ได้อยู่ในบัญชีของคนเก่งที่สุด แต่มันอยู่ในกระเป๋าของคนที่กล้าคิดใหญ่ คนที่เชื่อว่าเงินล้านสามารถเกิดจากไอเดียเดียว กล้าขายกล้าลงมือกล้าเปิดเกม แม้ในวันที่ยังไม่มีต้นทุนอะไรเลย โลกนี้มีคนมากมายเลยนะคะที่เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต เพียงเพราะเขากล้าเชื่อว่า เงินมันไม่ได้ยากอย่างที่เคยเชื่อกันมา พวกเขาไม่รอให้ใครมาสอน แต่เลือกที่จะเดินตามเส้นทางที่โลกไม่เคยบอก และนั่นแหละค่ะ คือทางที่คนรวยใช้เดินจริงๆ คุณจะไม่มีวันได้จับเงินล้าน ถ้าในหัวของคุณเต็มไปด้วยคำว่า แค่หมื่นเดียวก็พอแล้ว เพราะจิตใต้สำนึกของคุณจะคอยพาคุณกลับไปอยู่ตรงจุดที่คุณเชื่อว่าคุณเหมาะสมที่สุด และถ้าเกิดคุณยังไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับของชิ้นใหญ่ ชีวิตก็จะไม่มีวันยอมให้คุณถือของชิ้นใหญ่เลยค่ะ สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ความจน แต่มันคือการที่มีสมองที่ไม่กล้าฝันเกินกรอบ คุณจะเดินอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ทำงานเท่าเดิม ได้เงินเดือนเท่าเดิม และก็ใช้ทั้งชีวิตจ้องมองคนอื่น ที่เขากล้าเชื่อมากกว่าคุณ เติบโตแซงคุณไปในทุกวัน เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ามองเงินล้านเป็นแค่เรื่องเพ้อฝัน แต่จงมองมันให้เป็นแค่จุดเริ่มต้น แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองทุกวันค่ะว่า วันนี้ฉันคิดใหญ่พอหรือยัง เพราะสิ่งที่คุณเชื่อคือสิ่งที่คุณจะได้ และถ้าคุณยังเชื่อว่าเงินจะไหลมาแบบง่ายๆไม่ได้ คุณก็จะไม่มีวันได้แตะมันเลยค่ะ ข้อ 6 เครื่องผลิตเงินไม่ได้เริ่มจากทุน แต่เริ่มจากจินตนาการ หลายคนเข้าใจผิดมาตลอดว่าคนจะสำเร็จได้จะต้องเริ่มจากการมีเงิน จะต้องมีต้นทุนก่อน มีสายป่านยาวๆก่อน มีแบ็คที่ดี แต่ในความจริงมันโหดมากกว่านั้นค่ะ คนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง เขาไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่เริ่มจากการกล้าคิดในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าคิด อาณาจักรที่คุณเห็นในวันนี้ก็ไม่ได้เริ่มจากก้อนเงิน แต่มันเริ่มจากความกล้าที่จะนั่งอยู่ในห้องเล็กๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันจะสร้างสิ่งที่ยังไม่มีในโลกใบนี้ มันเริ่มจากในหัวก่อน ก่อนที่จะไปถึงมือ มันเริ่มจากภาพในใจ ก่อนที่จะกลายเป็นภาพจริงในชีวิต คุณรู้ไหมคะว่าจินตนาการที่ไม่ได้ถูกหยุดด้วยความกลัว คือแหล่งพลังงานมหาศาลที่สุดของมนุษย์ เงินแค่ซื้อของได้ แต่จินตนาการเปลี่ยนชีวิตทั้งระบบได้ค่ะ คุณอาจจะไม่มีเงินเก็บ ไม่มีคนสนับสนุน ไม่มีอะไรเลยอยู่ในมือ แต่ถ้าคุณยังมีหัวที่กล้าคิดสิ่งใหม่ คุณก็ยังมีโอกาสที่จะร่ำรวยกว่าคนที่มีทุกอย่างแต่คิดไม่เป็น เพราะคนที่มีเงินแต่ไม่มีจินตนาการ เขาก็จะได้ใช้เงิน แต่คนที่ไม่มีเงินแต่มีจินตนาการ เขาก็จะได้สร้างเงินค่ะ และขอให้จำไว้ให้ดีนะคะ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่าไม่มีต้นทุน อย่าเพิ่งถอนตัวค่ะ แต่ให้กลับไปถามตัวเองว่า แล้วในหัวของฉันยังมีจินตนาการอยู่ไหม ถ้ามี คุณยังไม่แพ้ค่ะ คุณแค่ยังไม่ได้เริ่ม แล้วก็จำไว้นะคะว่าในโลกนี้ไม่เคยใจร้ายกับคนที่กล้าคิดสิ่งใหม่ เพราะคนที่กล้าจินตนาการถึงความสำเร็จตั้งแต่ยังไม่มีอะไร คือคนที่กำลังปั้นเครื่องผลิตเงินที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลค่ะ ข้อ 7 หยุดเสียเวลากับการขยันแบบที่ไม่มีกลยุทธ์ ในโลกของความสำเร็จ ความขยันไม่ใช่คำตอบ และการพยายามให้หนักที่สุด ไม่ได้หมายความว่าจะไปได้ไกลที่สุด คุณเชื่อไหมคะ มีคนมากมายที่เหนื่อยแทบตาย แต่ก็ยังย่ำอยู่กับที่ เพราะว่าพวกเขากำลังใช้ความขยันในทิศทางที่ผิด เขาทุ่มเทลงแรงไปทุกวัน เหมือนกับกำลังถีบจักรยานอยู่บนลู่วิ่ง และสุดท้าย เหนื่อยแต่ก็ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะความขยันที่ไม่มีแผน ไม่มีทิศทาง ไม่มีเป้าหมาย ก็คือกับดักของคนที่ไม่เข้าใจเกม และเกมของความมั่งคั่ง มันไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ทำมากที่สุด แต่มันจะให้รางวัลกับคนที่ทำถูกจุด ถูกจังหวะ และก็ถูกทางค่ะ คนที่รวยเขาไม่ได้วิ่งทุกวัน แต่เขายืนดูเกมแล้วเลือกจังหวะลงมือ เขาไม่เสียเวลาทำทุกอย่าง แต่เขาทำแค่สิ่งเดียวที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์มากที่สุด เพราะเขารู้นะคะว่าเงินไม่ใช่ของแข็ง แต่มันเป็นของเหลว และถ้าเกิดว่ารู้จังหวะ รู้ช่องว่าง มันก็จะแทรกเข้ามาได้เสมอ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ เอาความเหนื่อยมาเป็นข้ออ้างว่าฉันทำดีที่สุดแล้ว คนที่เข้าใจเกม เขาเอาความเงียบมาเป็นกลยุทธ์ แล้วก็ปล่อยให้ระบบทำเงินให้ตัวเอง โดยที่ไม่ต้องโพสต์ทุกวัน ไม่ต้องเหนื่อยทุกคืน แต่กลับรวยกว่า เร็วกว่า และก็ไปไกลได้กว่า คุณไม่จำเป็นต้องขยันน้อยลง แต่คุณจะต้องขยันแบบมีชั้นเชิง และที่สำคัญกว่านั้นค่ะ คุณจะต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรทำ และเมื่อไหร่ควรหยุดทำในสิ่งที่ไม่พาไปไหน เพราะสุดท้ายนะคะ ความขยันที่ไม่มีทิศทาง ก็จะกลายเป็นฝันร้ายที่เผาผลาญทั้งแรงกายและเวลา โดยที่ไม่เหลืออะไรไว้ให้คุณภูมิใจเลย อย่าปล่อยให้ชีวิตหมดแรงไปกับสิ่งที่ไม่เคยพาคุณเข้าใกล้ความมั่งคั่ง จงขยันให้เป็นก่อนที่จะเหนื่อยฟรีไปทั้งชีวิต ข้อ 8 เครื่องผลิตเงินทุกเครื่องเริ่มจากการกล้าคิดต่าง ทุกวันนี้คุณใช้ความเชื่อแบบไหนมาทำมาหากินคะ ถ้าทุกสิ่งที่คุณเชื่อ มันไม่ได้พาคุณไปไกลกว่าจุดเดิม ไม่ได้พาให้คุณรวยขึ้น ไม่ได้พาคุณพ้นจากความเครียดเรื่องเงิน นั่นแปลว่าความเชื่อนั้น มันหมดอายุไปแล้วค่ะ ในโลกของการสร้างตัวคนที่รวยไม่ใช่คนที่เรียนรู้ดีที่สุด แต่คือคนที่กล้าทิ้งสิ่งที่เคยเชื่อ และก็สร้างสิ่งใหม่ในหัวโดยที่ไม่รอให้ใครอนุญาต หลายคนยังติดอยู่กับกฎของห้องเรียน ยังเชื่อว่าจะต้องเรียนให้เก่ง จะต้องทำตามตำรา จะต้องอยู่ในกรอบถึงจะมีอนาคต แต่ในโลกของความมั่งคั่งจริงๆไม่มีกรอบค่ะ มีแต่คนที่คิดนอกกรอบจนสร้างกรอบใหม่ให้ตัวเองได้ คุณไม่มีวันสร้างเครื่องผลิตเงินในหัวได้ ถ้าเกิดว่ายังคิดแบบเดียวกับคนที่ไม่เคยผลิตอะไรได้เลย และคุณก็จะไม่มีวันหาเงินก้อนโตได้ ถ้าความคิดของคุณยังถูกออกแบบมาเพื่อหาเงินแบบเดือนชนเดือน ในขณะที่คนอื่นเดินตามเส้นทางที่ครูเคยสอน แต่คนที่สำเร็จจริง เขาสร้างเส้นทางของตัวเองขึ้นมา เขาไม่ได้รอให้ถูกสอน แต่เขาลองผิดลองถูก ล้มเองลุกเอง แล้วก็คิดใหม่ทั้งหมด จนสุดท้ายเขาไม่ต้องขอจากใคร เพราะเขาสร้างระบบที่ทำเงินให้วิ่งเข้ามาหาเขาเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าทุกอย่างที่คุณเชื่อมาตลอดชีวิต มันไม่เคยพาคุณไปไกลจากจุดที่ยืนอยู่ วันนี้ก็จงกล้าลุกขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่า ฉันพร้อมหรือยังที่จะทิ้งทุกอย่างที่เคยเชื่อ เพราะสุดท้ายนะคะ เครื่องผลิตเงินทุกเครื่องไม่ได้เริ่มจากเงิน ไม่ได้เริ่มจากความรู้ในตำรา แต่มันเริ่มจากหัวที่กล้าคิดต่าง และก็ไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่ไม่พาตัวเองไปไหนอีกต่อไป ข้อ 9 เงินไม่ใช่รางวัลของความพยายาม แต่มันคือผลตอบแทนจากความฉลาดเฉลียว นี่คือความจริงนะคะ เพราะว่าในโลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยคนขยัน เต็มไปด้วยคนที่ตื่นเช้านอนดึก อดทนเก่งทำงานอย่างหนัก แต่ก็กลับยังไม่ไปไหนสักที ยังวนเวียนอยู่ที่เดิมแม้ว่าจะพยายามสุดชีวิตก็ตาม เพราะพวกเขาพยายามผิดจุด พยายามไปในทิศทางที่ไม่มีปลายทาง ลงแรงเยอะแต่ก็ไม่ได้วางกลยุทธ์ ทุ่มเททั้งชีวิตแต่ก็ไม่เคยหยุดวางแผน และนั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่บางคนเหนื่อยแทบตาย แต่ก็ไม่เคยได้จับเงินก้อนใหญ่เลยสักครั้ง ในขณะที่คนอื่นอีกกลุ่มหนึ่ง เขาไม่ได้ดูเหนื่อยเลยด้วยซ้ำ ไม่ได้ต้องโพสต์ขายทุกวัน ไม่ได้ต้องวิ่งตามใครให้มาซื้อของ แต่เงินก็ไหลมาหาเขาทุกวัน เพราะเขาวางทุกอย่างไว้ถูกที่ เขาไม่ทุ่มแรง แต่เขาทุ่มความคิดลงไปแทน เงินไม่เคยตอบแทนคนที่เหนื่อยที่สุด แต่มันจะตอบแทนคนที่วางหมากได้แม่นที่สุด นี่คือโลกของการสร้างตัวแบบใหม่ค่ะ ไม่ใช่โลกที่ใครอดทนกว่าแล้วจะได้มากกว่า แต่คือโลกที่ใครมองเกมขาดกว่า เขาจะได้ก่อนโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเท่าใคร คุณอาจจะทำงาน 12 ชั่วโมงต่อวัน แต่ถ้าคุณใช้เวลาเหล่านั้นไปกับสิ่งที่ไม่ต่อยอด คุณก็จะไม่มีวันหลุดพ้นจากความเครียดเรื่องเงินได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณยังรู้สึกว่าเหนื่อย แต่ยังไม่มีอะไร อย่าพยายามให้มากขึ้น แต่จงฉลาดเฉลียวให้มากขึ้นก่อน เปลี่ยนจากคำว่าฉันจะทำให้เยอะขึ้น มาเป็นฉันจะทำให้แม่นขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าเงินไม่จำเป็นต้องแลกด้วยความเหนื่อยเสมอไป ข้อ 10 ไม่มีใครรวยจากการทำงานหนัก มีแต่คนรวยจากการที่คิดเป็น คุณอาจจะเหนื่อยที่สุดในบริษัท คุณอาจจะเป็นคนที่อดทนที่สุดในครอบครัว แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีอิสระทางการเงิน ยังต้องคอยก้มหน้ารับคำสั่ง ยังต้องเครียดเรื่องรายจ่ายทุกสิ้นเดือน นั่นก็แปลว่าความเหนื่อยทั้งหมด ยังไม่พาคุณไปไหนเลยนะคะ เพราะความจริงมันโหดร้ายกว่าที่คุณคิด โลกนี้ไม่เคยให้รางวัลกับคนที่เหนื่อยที่สุด แต่มันจะให้รางวัลกับคนที่คิดออก วางถูก และก็ขยับแม่นต่างหาก คนที่รวยเขาไม่ได้เอาตัวเองไปใช้แรงแข่งกับใคร แต่เขาใช้หัววางแผนระบบ เขาไม่เชื่อในคำว่า อดทนแล้วจะสำเร็จ แต่เขาเชื่อในคำว่าฉลาดพอที่จะไม่ต้องอดทนไปตลอดทั้งชีวิต ลองสังเกตดูให้ดีนะคะ คนที่ดูยุ่งที่สุดในโลก อาจจะไม่ใช่คนที่มีมากที่สุด แต่คนที่เงียบที่เขาไม่พูดมาก ไม่โพสต์บ่อย ไม่วิ่งตามใคร เขากลับมีชีวิตที่เลือกได้มากกว่า เพราะว่าเขาคิดเป็น เขารู้ว่าเวลาไม่ใช่สิ่งที่มีไว้แลกกับเงิน แต่คือสิ่งที่มีไว้ลงทุนกับกลยุทธ์ และถ้าคุณยังใช้เวลาทั้งวันไปกับการทำซ้ำๆ ยังเชื่อว่าต้องทำให้เยอะขึ้น เพื่อที่จะได้เงินมากขึ้น คุณก็กำลังตกหลุมพรางของระบบที่ออกแบบมาให้คุณอยู่กับที่ค่ะ การสร้างตัวที่แท้จริงไม่ใช่การทำงานหนักขึ้นทุกวัน แต่มันคือการหยุดคิดให้หนักขึ้น แล้วก็ขยับเกมให้เฉียบคมกว่าเดิม เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ใช่คนที่อึดที่สุดที่รอด แต่คือคนที่ปรับมุมคิดได้เร็วที่สุดที่พุ่งขึ้นมาเป็นผู้นำค่ะ ข้อ 11 ถ้าในหัวของคุณยังคิดว่าจะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย คุณก็จะไม่ได้เจอทางลัดนะคะ ความคิดที่บอกว่าเงินจะต้องมาพร้อมกับความเหนื่อย มันคือคำสั่งลับที่ขังคุณไว้ในวงจรชีวิตแบบเดิมๆ คุณจะทำมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ไปไกลมากยิ่งขึ้น คุณจะอดทนมากขึ้นแต่ก็ไม่มั่งคั่งมากขึ้น เพราะคุณไม่ได้ใช้หัวเพื่อหาทางลัด แต่คุณใช้แรงเพื่อสู้กับเวลาโดยที่ไม่รู้ว่าระบบคืออาวุธของคนรวย คนที่ยังเชื่อว่าตัวเองอยู่ในเกมทุกวัน ต้องลงมือเองทุกขั้นตอนจะต้องเหนื่อยถึงจะมีค่า คือคนที่ยังไม่เข้าใจเกมของการสร้างตัวจริงๆ เพราะว่าคนที่สร้างอาณาจักรได้จริง เขาจะไม่เล่นเกมนาน เขาจะออกจากเกมแล้วก็ให้ระบบเล่นแทน เขาไม่กลัวการลงทุน เพราะเขาไม่ได้ยึดติดกับคำว่าต้องทำเอง เขาไม่กลัวการเริ่ม เพราะเขาไม่ได้ใช้ความคิดเดิมกับโลกที่เปลี่ยนไป คุณรู้ไหมคะ ทุกวันนี้คุณเหนื่อยกับงาน มีบางคนเขานอนอยู่บ้าน แต่ระบบของเขากำลังทำเงินแทน ทุกวันที่คุณกำลังทำโอที มีคนอีกคนที่ปล่อยให้ช่องทางออนไลน์ทำยอดขายให้เอง และทุกวันที่คุณกำลังคิดว่าจะต้องอดทนอีกนานแค่ไหน คนบางคนก็กำลังใช้เวลาเดียวกัน เพื่อออกแบบทางลัดให้ตัวเองอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณยังกลัวการเริ่ม ยังกลัวการเปลี่ยนแปลง ยังกลัวการปล่อย คุณก็จะยังอยู่ในเกมที่ไม่มีเส้นชัยแบบนี้ไปตลอดค่ะ เส้นทางลัดมันมีอยู่จริง แต่คนที่มองไม่เห็นคือคนที่ยังใช้ความเชื่อแบบเดิมๆ และในโลกนี้ไม่เคยรอให้คนที่เหนื่อยที่สุดชนะ แต่มันจะให้ทางลัดกับคนที่คิดต่างที่สุดเท่านั้น จำไว้นะคะว่าเงินไม่เคยกลัวคนที่ขยัน แต่มันเลือกที่จะเข้าหาคนที่มีระบบ และก็กล้าปล่อยมือจากสิ่งที่ทำให้เหนื่อย เพื่อที่จะจับสิ่งที่ทำให้รวยได้จริง ข้อ 12 โลกจะให้รางวัลกับคนที่กล้าคิดก่อนที่จะมี ไม่ใช่รอให้มีแล้วค่อยกล้า นี่คือความจริงที่คนรวยทุกคนเข้าใจ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยกล้าทดลอง พวกเขาถูกฝังมาว่าจะต้องรอให้มีทุนก่อน จะต้องรอให้พร้อมก่อน จะต้องรอให้มั่นใจก่อนถึงจะคิดใหญ่ได้ แต่ความจริงก็คือว่าคนที่เปลี่ยนชีวิตได้เร็วที่สุด ไม่เคยรออะไรเลยค่ะ พวกเขาไม่ได้รอให้มีเงินก่อนถึงจะกล้าคิดว่ารวยได้ แต่พวกเขากล้าคิดว่ารวยได้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีอะไรเลย และนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเครื่องผลิตเงินในหัว มันไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่มันเริ่มจากความเชื่อที่ว่า ฉันคู่ควรกับชีวิตที่มั่งคั่ง ฉันหาเงินได้ง่ายกว่าที่เคยเชื่อ ฉันมีค่ามากพอ แม้ว่ายังไม่มีใครให้เครดิตก็ตาม คุณรู้ไหมคะว่าความมั่งคั่ง มันไม่เคยเริ่มที่บัญชีธนาคาร แต่มันเริ่มที่ในหัวของคุณ และหัวของคุณก็จะไม่มีวันสร้างเงิน ถ้ามันเต็มไปด้วยความกลัว ความกังวล และก็ความคิดที่จำกัดตัวเอง หลายคนเอาคำว่ายังไม่พร้อม มาเป็นเหตุผลให้ยังไม่เริ่ม แต่คนที่เขาสำเร็จจริง เขารู้ว่าโลกนี้ไม่มีใครพร้อมหรอกค่ะ แต่ใครก็ตามที่กล้าเริ่มทั้งๆที่ยังไม่พร้อม คือคนที่โลกเลือกให้ได้รางวัลก่อน ฉะนั้นจงอย่ารอให้มีเงินก่อนถึงจะกล้าคิดใหญ่ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าคิดใหญ่ คุณก็จะไม่มีวันมีเงินพอที่จะทำให้ความฝันเล็กๆสำเร็จได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกว่าทุกเครื่องผลิตเงินในโลกนี้ เริ่มจากคนที่กล้าคิดว่าตัวเองคู่ควรกับความมั่งคั่ง ไม่ใช่รอให้มีครบก่อนถึงจะกล้า แต่คือกล้าเชื่อทั้งๆที่ยังไม่มีอะไร และเมื่อคุณกล้าคิดแบบคนที่เขามี โลกก็จะเริ่มตอบสนองคุณแบบคนที่มั่งมีค่ะ จำไว้นะคะว่าความลับของคนรวยไม่เคยอยู่ที่จำนวนชั่วโมงที่เขาทำงาน แต่มันอยู่ที่วิธีคิดที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง คนที่เขาสร้างตัวจากศูนย์ เขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อไล่ตามเงิน แต่เขาใช้หัวของเขาวางระบบให้เงินไหลเข้ามาหาเขาเอง เขาไม่ได้เหนื่อยกว่าคุณ เขาแค่ไม่เชื่อแบบที่คุณเชื่อ เขาไม่เชื่อว่าเงินหายาก เขาไม่เชื่อว่าจะต้องรอให้พร้อมก่อน เขาไม่เชื่อว่าจะต้องใช้แรงทั้งชีวิตเพื่อให้ได้มันมา แต่เขาเชื่อว่าทุกอย่างเริ่มจากความคิดในหัวค่ะ เชื่อว่าแค่เปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตก็จะเปลี่ยนทั้งระบบ และก็เชื่อว่าตัวเขาคู่ควรกับความมั่งคั่ง ตั้งแต่วันที่ยังไม่มีอะไรเลย และนั่นแหละค่ะ คือเครื่องผลิตเงินที่แท้จริง มันไม่ใช่ธุรกิจ ไม่ใช่เทคนิค ไม่ใช่สูตรลับ แต่มันคือความกล้าที่จะคิดต่างจากเดิม กล้าลบความเชื่อเก่าๆ กล้าสร้างเส้นทางใหม่ และก็กล้ายืนหยัดในความฝันของตัวเอง แม้จะยังไม่มีใครมองเห็นมันเลยก็ตาม เพราะในโลกนี้นะคะ ไม่เคยใจร้ายกับคนที่กล้าคิดใหญ่ แต่มันจะใจร้ายเสมอกับคนที่ไม่กล้าคิดอะไรเลย และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น และก็ชอบคอนเทนต์แบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะนะ